เราอยากอวดบ้านอะ แต่เรารู้สึกยังไม่พอใจแต่เราอยากอวด
Ad Astra Abyssosum.
เดี๋ยวพาไปดูบ้าน แป๊บนึงนะ พาไปอวดบ้านดีกว่า จะพาไปดูบ้านนะ ตั้งใจสร้างมาก ไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก๊อปคนอื่นมา อันนี้ก๊อปคนอื่นมานะ เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่ง แป๊บหนึ่งเก็บขอ นี่ของก่อน อุ้ยกดผิด
Shine down! This realm is true.
บ้านที่
If you ever have
ไม่ใช่บ้านมันคือสถานที่ที่เราสร้าง ทั้งหมด ใช้เวลา น่าจะ หลายวันอะ3 วันอะ3 วันเราสร้างเสร็จอยู่ไหนอะ โอ้ยจำคีย์ลัดไม่ได้3 วัน ไม่ใช่สรุปเราเผลอไป ลื้อแค่แกะเกาไปแล้วนะ นี่ไง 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 3 วันเลยนะ อยากจะอวดคนอื่นเขา แต่ก็แบบ ยังสร้างไม่เสร็จ เพราะมันติดเหลืองหรือติดแดงเนี่ยแหละ มันสร้างได้แค่นี้ เนี่ย เป็นไง สร้างมาอย่างเนิ่นนาน ไม่รู้จะเอาให้ใครชม สร้างซะหลายวันเลย มีเก้าอี้ให้นั่งไหมนี่ นั่งตรงนี้ได้ เอาน้องฟานุสา นั่งชมกรงนกที่สร้างนานที่สุดในที่แห่งนี้ สร้างไว้ถ่ายรูปนะ ใช่ไหม มันสวยไหมคุณ สร้างนานมากกรงนกนั่นน่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะแก้บั๊กให้มันสร้างง่ายกว่านี้หรือเปล่า หรือว่ามีของที่ทำให้สร้างง่ายกว่านี้ เพราะว่า ตอนที่สร้างเองมันยากมาก เหมือนแบบว่า พอซูเมรุมาใช่ไหม แล้วมันเหมือนจะสร้างง่ายกว่านี้อ่ะ แต่เราแบบ ตอนที่เราสร้างเหมือนมันยากมาก ยากจนไม่รู้จะยากยังไงแล้ว วิข้างหลังมัน หลังมันไม่สวย ข้างหลังต้องปิดไว้ ไม่ข้างหน้า คือเราสร้างกรงนกสูงไป เราอยากให้มันลงมากว่านี้อีกนิดนึง แต่เราแบบว่าเราเหนื่อยแล้วอะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว มันแก้ไขยากมากอะ มันแก้ไขยากมาก เราทำปกคลิปไว้ด้วยนะ ว่าเราจะมาแก้อันเนี้ย แต่แบบยังไม่มีเวลาก็เลยยังไม่ได้ทำคลิป หรือยังไม่ได้ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย เสียดายมาก อยากปรับให้มันลงมากว่านี้อีกนิดนึง แล้วก็ใช้ฐานอันเนี้ยให้มันน้อยลง ข้างในก็ให้มันกวง แล้วก็เอาข้างนอกมาแปะเอาอะ ข้างนอกแปะ แปะเอา ผลงานชิ้นเอก คือชิ้นนี้แหละ มันยากมาก เพราะว่าเราที่เราจะปรับให้มันใช้ของน้อยลงอะ เพราะว่าเราจะได้สร้างบันไดให้เสร็จ เพราะตอนนี้มันเป็นสีแดงมันสร้างต่อไม่ได้ ดูเกาะอื่นสิ ได้สร้างไหม อันนี้ เอามาจากคนอื่นนะ จำรหัสเขาไม่ได้อะ แต่เขาสร้างสวยมาก ดูสิ เนี่ย สร้างสวย อันนี้นี่ อันนี้ก็สร้างนานอยู่ อันนี้เราติดไว้เล่นๆ <laughs> ไม่นานหรอกอันเนี้ย แต่ก็แบบพยายาม เราอยากทำเป็นบาร์ริมชายหาดอะอันเนี้ย แต่มันไม่มีของให้ทำแล้วมันสวยอะ แบบคุณมันจะมีเฟอร์นิเจอร์บางอันที่มันอยู่ในเกมแล้วมันเหมือนบาร์แต่ว่ามันไม่ได้เอามาขายในการน้ำชานี้อ่ะ เออ นั่นแหละ ก็เลยทำไม่ได้ ข้างบนเป็นนี่ ข้างบนเป็นอันนี้ เป็นที่นั่ง ทำยากนิดนึง ข้างในบ้านมีอะไรหรือเปล่า อย่าพาไปดู จำไม่ได้ อวดบ้าน อวดบ้าน อยากอวด ทำนาน ก็เลยอยากอวด มีปลาอยู่ในบ้าน อันนี้เป็นห้องสมุด อันนี้ที่ผิงไฟให้เฉย ห้องสมุดไม่มีอะไรเลย มีโต๊ะ ผลงานชิ้นเอกอยู่ชิ้นเดียว อันนี้เป็นบาร์ของน้องดิโอนา น้องแมวน้อย ดูข้างบนมีอะไรบ้าง ข้างบนด้วย อุ้ย อันนี้ห้องทำงานน้องจีน ไม่มีอะไรเท่าไหร่ เพราะไม่รู้จะแต่งยังไงอ่ะ อันนี้ไม่น่ามีอะไรนะห้องนี้ อ๋อ เป็นห้องนอนแฮะ อันนี้เพิ่งจัดใหม่ อยากได้บรรยากาศแบบ นั่งอ่านหนังสือหรือนั่งทำงานตรงนี้ นิดนึง ข้างหน้า แล้วก็ อ๋อ มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ก็มุมทำงานเหมือนกัน มุมทำงานของตัวละครนี้ อเวโด อุ้ย คนเวียนหัวไหมเนี่ย สายซะเยอะเลย อันนี้เป็นห้องเก็บ ความทรงจำ แต่ยังไม่ได้เล่น <laughs> มันก็เลยโล่ง ยังไงล่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกแบบหนึ่ง แบบลีเย่ โอ้ มันมีอีกแบบหนึ่งลีเย่ มันจะเป็นสวนวงกลมอ่ะ เดี๋ยวพาไปดู สวนวงกลม
This realm is true.
เปลี่ยนอาณาจักร อันไหนนะ อันนี้ก็มีโครงการจะทำ คล้ายๆศาลเจ้า แต่ว่ายังไม่ได้ทำ ถูกอันนี้ แล้วก่อน โอเค อันนี้จะทำเขาวงกต แล้วมันไม่รอด เพราะว่ามันแดงก่อน เดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้าน นี่เวทีเฉยๆก็ไม่น่ามีอะไรโดดเด่นบ้าน นี่ห้องทำงาน พาทัวร์พาทัวร์ คนทันได้เห็นหรือเปล่านะ เดินเร็วไปหรือเปล่าเรา กดนี้ปะกดเอ้ากดนี้ นี่พาเดินช้าๆเนาะ อันนี้ จะทำเป็นห้องอาหารเหมือนภัตตาคาร มีอีกอันนึงเป็นห้องครัว ห้องครัวห้องครัวกำลังเดินไป นี่อันนี้ห้องครัว ห้องครัวเหมือนร้านอาหาร ไม่ถนัดแฮะ ขอวิ่งแล้วกัน อันนี้เหมือนห้องสมุด เหมือนทั้งชั้นเนี้ยเป็นห้องสมุด ในห้องไม่น่ามีอะไร เออใช่ในห้องไม่มีอะไร พาไปดูอีกอันนึงอีกอันนึงก็ทำนาน อีกอันนึงเป็นอันนี้ใช่ไหมอันนี้อันนี้อันนี้เป็นอันนี้ มีโครงการจะทำหลายอันแต่ว่า มันใช้เวลานาน อันนี้มองไม่เห็นแล้วนะต้องไปอีกทางเนาะ อุ้ยอันนั้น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 ก็สวยอันนั้นทำเสร็จแล้ว อันนั้นเป็นบ่อออนเซ็นแต่เดี๋ยวพาไปดู นี่อันนี้เป็นแบบสวนวงกลม เดี๋ยวกดให้ดู ดูอย่างนั้นมันไม่ค่อยสวย ดูอย่างนี้มันก็สวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่คือตอนสร้างมันสร้างยากอะ สร้างยากทั้งหมดเลยนะอันเนี้ย นี่มันเป็นวงกลมวงกลมอะ เข้าใจที่เราจะสื่อว่าอันเนี้ย แบบ เหมือนเอาไว้เดินเล่นอะ หามุมถ่ายรูปอะไรเงี้ย ปึ๊บถ่ายรูป อันเนี้ย แล้วก็เดินเดินเข้าไปตรงเนี้ย แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นสวน แต่ว่ามันสร้างยากนะเพราะมันจำกัดพื้นที่เราก็เลยไม่รู้จะสร้างอะไรเพิ่มใส่อะไรเพิ่มไปได้ แบบตรงนี้ก็เป็นสวน เขามีอันนี้ให้ด้วย อ๋อเออใช่มันเหมือนกรุงโรมเนาะเออเออเออใช่ ไปพาไปดูอีกอันหนึ่ง นี่อันนี้ก็สร้างนาน อันนี้จะแบบ เดินเข้าไปตึ้งตึ้งตึ้ง เดินเข้าไปตามแผ่นหิน แล้วก็จะผ่านบ่อน้ำ ชื่อ จะผ่านบ่อน้ำ เนี่ยมันยากตรงบ่อน้ำเนี่ยแหละ เนี่ยกว่าจะทำอันเนี้ยได้อะ ขึ้นไปอย่างเงี้ยอันเนี้ย มันยากมาก นี่นี่ให้ดูให้ดู นี่ แบบว่าเดินขึ้นมาแล้วเหมือนจะแบบต้นไม้บังเห็นหลังคานิดๆอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนบ้านเป็นหลังคาสีแดงอาจจะสวยปะ ไม่แน่ใจอ่ะ เป็นหลังคาสีแดงอาจจะสวย แต่ถ้าเปลี่ยนมันก็ยากแล้วอะ ต้องดูอาคาร มีอะไรเข้าไหม สีแดงมอนสเตอร์ อ๋อ <laughs> ทำไม่เป็นนะสิ เนี่ย เปลี่ยนเป็นหลังคาพวกเนี้ยอาจจะสวยปะสไตล์ญี่ปุ่นจะได้เข้ากับบ่อ แต่อย่าเปลี่ยนเลยมันยาก เราจะไม่เปลี่ยนอะไรแล้วทั้งสิ้น มันนานมากกว่าจะทำเสร็จแต่ละที่นะ มีอีกอันนึงที่เราอยากทำแต่มันทำไม่เสร็จ แล้วเราก็ปล่อยโล่งมั้งถ้าเราจำไม่ผิด นี่ไงล่ะ เนี่ย เราอยากทำให้อันเนี้ยมันมีแสงไฟลอยเหมือนหิ่งห้อยอะ แบบมีเทียนจุด ขึ้นไปตามต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันทำไม่ได้ เพราะว่าฝีมือเราไม่ถึง อุ้ย เราแบบไม่ได้ขยันขนาดนั้นอะ แบบเหมือนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อะเอออันเนี้ยอยากทำ ไม่แน่ว่าอาจจะเปลี่ยนไปทำอีกแผนที่หนึ่งอะแผนที่ญี่ปุ่นอะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งไม่รู้ชาติไหนจะเสร็จ จะเห็นได้ว่าเราจัดบ้านตรงเนี้ยไม่เก่งบ้านหลักอะ เราไปก๊อปแบบคนอื่นมาตลอดเลยบ้านหลัก อันนี้เราสร้างไม่เสร็จ เพราะว่า มันไปต่อไม่ได้ มันต้องซื้อของเยอะ แล้วเราคิดว่าถ้าเราแต่งออกมาสุดท้ายแล้วมันจะไม่สวยอะ เหมือนต้นไม้แห่งอารมณ์ ต้นไม้แห่งอารมณ์อะไรอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะ หรือว่ามันมีอยู่ในเกมนี้เหรอ แล้วเราลืมอะไรเงี้ยเหรอ ต้นไม้เกาะน้องแมวเหรอ มันเป็นสไตล์ที่เราอยากได้หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ เราอยากได้ที่มันมีหิ่งห้อยแล้วก็มีเทียนเยอะๆอ่ะ แบบว่า หิ่งห้อยหรือโคมอะไรเงี้ยลอยเยอะๆเนี่ยแหละอันนี้เป็นอันแรกที่สร้าง แล้วก็เป็น ไอ้กรงนก แล้วก็มาเป็น บ้านอันนี้ ยัง ที่อยากสร้างอ่ะ ก็มี เดี๋ยวพาไปเดินไปทางนี้ ให้ดู เนี่ยเราต้องสร้างบันไดใหม่ให้มัน เรียบๆอย่างนี้ ตึ้งตึ้ง น้องอายากะ เนี่ยตรงเนี้ยอยากให้มันนั่งได้แต่มันนั่งไม่ได้ จะเอาเก้าอี้มาวางแล้วมันก็